มีคนเชียร์เยอะนะครับว่าให้เอา F16 เราเนี่ยไปบอมปอยเปตเลย มันเป็นแหล่งเงินทุนแหล่งสแกมเมอร์ของเขมรนะครับที่เป็นเงินผิดกฎหมายนะครับ แล้วผมจะบอกให้นะครับว่าไอ้ที่ปอยเปตเนี่ยนะครับไอ้พวกคาสิโนสแกมเมอร์ผิดกฎหมายต่างๆ นี่แหละนะครับ มันคือเงินทุนสีเทานะครับที่เขมรเนี่ยเขาเอาไปซื้ออาวุธ หรือว่าซื้อโดรนที่มันบินว่อนอยู่ในพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ของเราอยู่ทุกวันนี้นี่แหละครับหรือว่าเป็นเงินที่ไปจ้างทหารรับจ้างนี่แหละครับแล้วทำไมเคยสงสัยไหมครับว่าในเมื่อเราทำสงครามกับเขมรแล้วเนี่ยทำไมเนี่ยกองทัพอากาศไทยเนี่ยไม่สามารถไปบอมที่ปอยเปตได้เลยนะครับคำตอบมันอยู่ที่ตรงนี้ครับข้อแรกเลยนะครับ definition นะครับหรือว่านิยามของการรบกับเขมรของเรากับเขมรเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเขมรเนี่ยเขามองว่าการที่เขารบกับเราเนี่ยมันคือสงครามนะครับคุณดูสิครับเขาทหารเขมรเนี่ยสูญหายไปกว่า 6,000 กว่าคนนะครับผมว่าจริงๆเนี่ยผมว่าเยอะกว่านั้นน่าจะเกือบหมื่นด้วยซ้ำนะครับนี่มันสงครามหรือยังครับเอาทหารเป็นหมื่นเนี่ยมาบุกขนาดนี้นะครับยิงอาวุธเข้ามาในเขตชุมชนนะครับแล้วก็เอาทหารเนี่ยเข้ามาลุยกับไทยวางกับระเบิด อันนี้มันคือสงครามชัดๆเลยนะครับมันไม่ใช่การปะทะกันตามแนวชายแดนนะครับฉะนั้นเขมรเนี่ยเขาไม่ได้มารบตามกติกานะครับเขาประกาศสงครามกับไทยนะครับแต่ในขณะที่ฝั่งไทยครับรัฐบาลเนี่ยมัดมือทหารเลยครับแล้วก็ไอ้พวกทหารลังกาวีกลาโหมลังกาวีเนี่ยด้วยการที่ไม่ได้พูดคำว่าสงครามนะครับพูดแค่เป็นการปะทะกันตามแนวชายแดนเท่านั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยอำนาจของผบ.ทบ.หรือว่าแม่ทัพภาคที่2เนี่ยก็จะจบอยู่แค่ตามแนวชายแดนเท่านั้นเองครับเราไม่สามารถปฏิบัติการอะไรไปเกินกว่านั้นได้นะครับอย่าง F16 ที่เอาไปบอมในรอบๆปราสาทตาเมือนหรือว่าการส่งกำลังของเขมรหรือว่า gripen อย่างเงี้ยครับมันก็ใช้ได้เฉพาะภารกิจแบบนี้เท่านั้นเองนะครับ F16 หรือ gripen เนี่ยเวลาที่ออกมาปฏิบัติการเนี่ยจะต้องผ่านความเห็นชอบของสมช.หรือว่าสภาความมั่นคงแห่งชาติเสียก่อนนะครับไม่ใช่อยู่ๆเอาขึ้นมาแล้วจะยิงจรวดอัดฐานเป้าหมายที่เรามองเห็นว่าพร้อมจะอัดแต่ไม่ผ่านสมช.เนี่ยก็คือมันก็ไม่ได้นะครับเห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยทหารไทยนี่ก็จึงโดนมัดมือชกอยู่คราวนี้เรามาดูที่ปอยเปตครับปอยเปตเนี่ยมันอยู่นอกพื้นที่ของการสู้รบไงครับสมช.เนี่ยครับภายใต้หมาน้ำราชสีห์แล้วก็นโยบายที่เราใช้คำว่าแค่การปะทะกันตามแนวชายแดนเนี่ยย่อมไม่มีทางอนุมัตินะครับให้ทางกองทัพเนี่ยครับให้ทางเหล่าทัพเนี่ยไปบอมที่เมืองปอยเปตของเขมรได้อยู่แล้วนะครับอันนี้เหตุผลหนึ่งนะครับตัวนี้เหตุผลหนึ่งเนี่ยเรารู้ๆกันอยู่แล้วครับนักการเมืองไทยทหารไทยผู้มีอำนาจไทยนะครับหลายคนก็มีหุ้นใหญ่อยู่กับทางเขมรนะครับแล้วถ้าเราดูการสู้รบให้ดีๆนะครับเขมรเนี่ยตีเฉพาะท่าภาคที่2หนักมากตามปราสาทเนี่ยหนักมากอาจจะเป็นเพราะว่ากำลังเขาไม่ได้เยอะเท่าไทยเป็นข้ออ้างก็ว่ากันไปนะครับแต่การที่เขาไม่รุกหนักในพื้นที่ของกองทัพภาคที่1แค่มีการรบกันเป็นพิธีเท่านั้นเนี่ยก็เพราะว่าเขากลัวว่ามันจะโดนขยายผลลุกลามกลายเป็นสงครามนะครับทำให้ทางไทยเนี่ย สถานการณ์มันพาไปจำเป็นที่จะต้องไปบอมที่ปอยเปตมันจึงหยุดอยู่แค่นี้ครับฉะนั้นทัพภาคที่1เนี่ยจึงค่อนข้างที่จะสบายไม่เหมือนทัพภาคที่2นะครับอันนี้แหละครับก็เลยเป็นเหตุผลเบื้องลึกนะครับว่าทำไมเราถึงทำแบบนี้ไม่ได้ครับนี่แหละครับปฏิบัติการหมาน้ำราชสีห์มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับและตอนนี้ในเมื่ออเมริกาเข้ามาแล้วมีการเจรจาหยุดยิงกันขึ้นมาแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการเจรจากันตามแนวชายแดนการปะทะกันตามแนวชายแดนมันก็เป็นอย่างนี้ครับปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กแป๊กยิงกันไปยิงกันมาง่ายๆอยู่แค่นั้นครับไอ้เรื่องการบอมปอยเปตปิดประตูตายไปเรียบร้อยครับเราเสียโอกาสอันดีที่สุดในการชนะสงครามไทยเขมรไปเรียบร้อยแล้วครับจากความโง่ความเฮงซวยความเห็นแก่ตัวของผู้มีอำนาจของประเทศไทยครับ